สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักและเคารพครับพบกับผมเต่านินจาครับ วันนี้เรามาไลฟ์สดกันทาง TikTok นะฮะ SSK News ก็ไม่มีอะไรมากฮะอยากจะมาบอกเรื่องราวสั้นๆคือผมได้เห็น เรื่องเห็นราวเห็นข่าว ของบรรดาพระผู้ใหญ่หลายวัดครับ ที่ตกเป็นเหยื่อน้ำกาม ตกเป็นเหยื่อวางขาของสตรี มีการสึกกันจ้าละวันเลยนะฮะหลายวัดเหลือเกิน จากในอดีตมาจนถึงปัจจุบัน พระดีๆพระดังๆนะฮะ พระผู้ใหญ่ ถูกมารศาสนา เขาวางเกมวางเรื่องวางราว ที่จะทำลายพุทธศาสนาให้ย่อยยับ โดยใช้สตรี เรื่องทั้งหมดเนี่ยนะผ่านมาเป็นสิบ สิบปียี่สิบปีในอดีต ไม่ว่าจะเป็นพระยันตระนะไม่ว่าจะเป็นท่าน นิกรธรรมวาทีไม่ว่าจะเป็นพระ อะไรต่อมีอะไรหลายองค์ครับ ผมพูดจริงๆว่าผมเห็นใจ ผมเข้าใจ เพราะอะไรรู้ไหมฮะ เพราะว่าการกระทำต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ยนะฮะมันเป็นการวางแผน อันเนื่องมาจากกฎหมายหรือระเบียบของสงฆ์เนี่ยมันหย่อนยาน ผมเต่านินจาเคยเสนอครับว่า ให้ออกกฎหมายเลยครับ ถ้าผู้หญิงไปยุ่งอะไรกับพระแล้วเกิดเหตุ มีการถ่ายคลิปถ่ายอะไรแบล็กเมย์กัน มีการร่วมเสพเมถุน นะฮะ ให้ผู้หญิงติดคุกทันทีสามสิบปีครับ แล้วพระก็สึกและติดคุกสิบปี ถ้าตราบใดก็ตามยังไม่มีกฎหมายออกมาอย่างนี้นะฮะ มีเรื่องมีราวมีข่าวแต่ละวัดเนี่ยผู้หญิงลอยนวลทุกคนนะ แล้วมันก็ไปสร้างปัญหาต่อ เห็นไหมครับ ไม่ว่าจะเป็นวัดไร่ขิงไม่ว่าจะเป็นวัดอะไรต่อมีอะไรที่มีผู้หญิงเข้าไป เล่นจำจี้จำชัยเนี่ยผู้หญิงรอด แต่พระต้องสึก พระต้องเสียหาย ดังนั้นต้องออกกฎหมายครับ เพราะถามจริงๆนะครับ ถ้าผู้หญิงไม่เข้าไปเจาะแจ๊ะไม่เข้าไปหาท่าน เผลอๆอาจจะเอายาปลุกเซ็ก ใส่ในน้ำปานะถวายให้ท่านดื่ม ท่านดื่มเสร็จแน่นอนฮะคนเราก็เงี่ยนนะนะ อ่า แล้วก็ไปเปิดหอยให้ดูอย่างเงี้ย ท่านไม่ได้สัมผัสผู้หญิงมาเป็นสามสี่สิบปีสี่ห้าสิบปีบางคนห้าหกสิบปีมันก็เกิดอารมณ์ นะครับก็อาจจะสลึมสลือ แต่ความเงี่ยนมันเกิดแน่ เพราะฤทธิ์ยา แล้วผู้หญิงก็อาจจะ ทำท่าข่มขืนหรือจับมือพระ มารูปมาไร้ เสร็จแล้วก็แอบถ่ายคลิปถ่ายภาพตั้งกล้องแอบตั้งกล้องไว้ เพื่อที่จะแบล็กเมย์ พอไม่มีเงินก็ปล่อยคลิป ก็เห็นไหมฮะว่างวดนี้กี่วัดครับ นั่นคือการเดินสายทำลายพุทธศาสนา ผู้หญิงอย่างนี้คืออีตัวอัปรีจังไรครับ นะ ก็ไม่เห็น ทางเจ้าหน้าที่เนี่ยนะฮะตำรวจก็ตามอะไรก็ตามเนี่ย ก็ไม่เห็นไปจับกุมนะฮะ ฐานไปทำลายพุทธศาสนาฐานทำลายพระ นะครับ นะครับ เพราะฉะนั้นที่ผมเสนอเนี่ยนะฮะ ไม่ใช่เรื่องร้อนแรงไม่ใช่เรื่องหยาบคาย ไม่ใช่เรื่อง ลามกจกเปรตอะไรนะครับ แต่ผมเสนอด้วยความหวังดี เพราะถ้าเรายังไม่ดำเนินการอย่างนี้เนี่ยนะครับ มันก็จะแก้อะไรไม่ได้เลย ต่อไปในอนาคตมันก็จะเป็นอย่างนี้ต่อไปอีก นะครับเพราะฉะนั้นออกกฎหมาย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอาระเบียบกฎของสงฆ์นะครับ แล้วก็กฎหมายอาญา เอาเลยครับ พอมีคลิปออกมาเนี่ยเพราะว่าพูดกันตามความเป็นจริงแล้วเนี่ยพระเขาอยู่ที่วัด นะฮะเพราะการเข้าไปหาใหม่ๆเนี่ยเขาก็ไม่รู้หรอกครับ ไปยั่วยุยั่วยวนบ่อยเข้าบ่อยเข้าเนี่ยนะครับ ถึงบอกว่าบางวัดเนี่ยเขาถึงบอกว่าหนึ่งห้ามนุ่งกางเกง สองห้ามนุ่งกระโปรงสั้น ทำไมเขาถึงให้สตรีนุ่งผ้าถุง นะกุลสตรีเขาจะรู้ดีว่าการเข้าวัดต้องนุ่งผ้าถุง เพราะถ้านุ่งกระโปรงสั้น ก็นั่งวอบแวบวอมแวมก็ทำให้พระเนี่ยนะสติแตกได้ พระก็ยังเป็นคนอยู่ฮะยังไม่สำเร็จอรหันต์ แต่ถ้านุ่งกางเกงเป้าเงี้ยอวบอูม นะฮะ พระเห็นก็สติแตกได้เหมือนกัน ใส่เสื้อก็ต้องมิดชิดอย่างเงี้ยครับ ไม่ใช่ใส่ออกมาแล้วล้น นมโผล่มั่งอะไรมั่งก้ม ถวายทีก้มกราบทีมองไปทะลุถึงนู่นเลย นะท้องน้อยอย่างเงี้ยมันก็ไม่ใช่ครับ นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ผมถึงบอกว่า ต้องออกกฎหมายครับ ถ้าตราบใดยังไม่ออกกฎหมายตราบใดที่ยังปล่อยอย่างนี้เนี่ยนะฮะ พุทธศาสนาพินาศอย่างแน่นอน นะครับ ผมไม่ได้เข้าข้างใครนะ พระก็เหมือนกัน นะฮะก็อย่าบำรุงบำเรอกันจนเกินไป อำนวยความสะดวก ตู้เย็นของท่านเจ้าคุณตู้เย็นของท่านพระผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ย นะฮะ โอ้โหยิ่งกว่าเหมือนกับตู้เย็นในเซเว่นเลย อย่างนี้มันก็ไม่ถูกนะ นี่แหละฮะนี่คือปัญหาครับ พระเมื่อสอนเขาเนี่ยก็ต้องสอนตัวเองด้วย นะอะไรที่ตัดได้ก็ต้องตัดออกไปไม่ต้องฟุ้งเฟ้อนะครับ การทำบุญทำทานจริงๆแล้วมันเป็นการทำบุญเพื่อความอยู่รอด เป็นการทำบุญเพื่อสืบสานศาสนา ไม่ใช่สร้างอะไรต่อมีอะไรกันยิ่งใหญ่ใหญ่โตมโหฬาร แล้วก็แข่งกัน อะไรต่อมีอะไรเนี่ยนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย เกี่ยวกับเรื่องของพุทธศาสนาเนี่ยเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อน นะจึงอยากจะบอกมาเพียงเท่านี้แหละครับ เพราะว่าผมเห็นแล้วผมไม่สบายใจ ในฐานะผมเป็นพุทธศาสนิกชนคนหนึ่ง ในฐานะที่ผมยังเคารพบูชากราบไหว้ นะฮะ และ เดินตามคำสอนของพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ถึงแม้ผมจะไม่ เคร่งครัดปฏิบัติถึงกับนุ่งขาวห่มขาว ไปนั่งหลับตาตามต้นมะเขือตามต้นพริกก็ตาม แต่ผมก็รักและเคารพแล้วก็ศรัทธา ถึงแม้ว่าผมยังปฏิบัติศีลห้าได้ไม่ครบนะทั้งห้าข้อแต่ก็หลายข้อที่ผมปฏิบัติได้ แต่ทั้งหมดทั้งมวลนี้ด้วยความเป็นห่วง จึงอยากจะออกมาบอกกับพ่อแม่พี่น้อง ในวันนี้ครับ ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับ